น้ำมันเครื่องระยะเปลี่ยนถ่ายก็อยู่ประมาณหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำมัน แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานก็อาจจะปีนึงค่อยเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจเช็คก่อนเดินทางไกลนะครับ ให้ว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับการใช้งานปกติหรือเปล่า อันดับแรก อันดับแรกก็วัดดูนะครับว่าระดับน้ำมัน อยู่ในระดับใช้งานด้วยหรือเปล่า นี่ระหว่างขีดบน กับขีดล่าง ให้น้ำมันอยู่ตรงระหว่างกลางนะครับ ต้องไม่เกินข้างบนนะครับจะได้ หรือในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกในการตรวจเช็คนะครับ ก็ ขับรถเข้ามาที่ไทยพัฒน์ แล้วก็ให้ช่างมาตรวจเช็คดูให้นะครับ เพื่อจะดูเพื่อจะได้ตรวจเช็คดูว่าระยะเปลี่ยนถ่ายครบหรือยัง แล้วก็ น้ำมันเครื่องจะได้เลือกให้ถูกชนิดของรถแต่ละรุ่นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ KNC ไทยพัฒน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ